ตำนานวัดป่ามหาเจดีย์แก้ว จังหวัดศรีสะเกษวัดป่ามหาเจดีย์แก้ว หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า วัดล้านขวด ตั้งอยู่ที่บ้านดอน ตำบลโนนสูง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษที่ได้ชื่อว่า วัดล้านขวด ก็เพราะสถานที่ต่างๆ ภายในวัด ต่างถูกประดับประดาด้วยขวดแก้วหลากสีรวมกันกว่าล้านใบ ซึ่งความคิดนี้มาจากพระครูวิเวกธรรมาจารย์ หรือหลวงปู่รอด ที่ครั้งหนึ่งได้เข้าไปพักปักกลดในป่าช้าหนองใหญ่ โดยในระหว่างนั้นมีญาติโยม และชาวบ้านแวะเวียนมาปฏิบัติธรรมอยู่เสมอ ทำให้หลวงปู่เกิดความคิดที่จะสร้างวัดขึ้นบนพื้นที่ป่าช้าแห่งนี้ แต่เนื่องจากบริเวณใกล้เคียงมีขยะจำพวกขวดอยู่มาก ซึ่งท่านเห็นว่าขวดเหล่านั้นมีสีต่างๆ สามารถนำไปตกแต่งอาคารได้อย่างสวยงาม จึงทำการรวบรวมขวดจากหมู่บ้านนำมาสร้างกุฏิหลังแรก เมื่อคนในจังหวัดรู้ข่าวก็ได้หลั่งไหลมา ต่างคนต่างนำขวดมาบริจาคด้วย จากนั้นอาคารต่างๆ ก็ได้ทยอยถูกสร้างขึ้น จนกลายเป็นวัดที่สมบูรณ์ดังเช่นในปัจจุบัน ด้วยความแปลกใหม่ของวัสดุที่ใช้ตกแต่งอาคารสถานที่ทำให้กลายเป็นอีกหนึ่งจุดหมายสำคัญของการท่องเที่ยวในจังหวัดศรีสะเกษ